สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีนะคะ พี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านในคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นะคะแม่คอนก็จะมานะคะ สับหน่อไม้นะคะกลับบ้านเนาะไปส่งกับข้าวเด็กๆกันนะคะ แม่ๆในวันอาทิตย์นะคะ ทุกๆอาทิตย์เนาะเราก็จะไปนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้มานะคะอ่าแม่คอนกับพ่อใจก็จะนำนะคะกับข้าวไปส่งเด็กๆนะคะ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกอาทิตย์ เฮ้ยนี่หน่อใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่ อ่ากอนี้มีหน่อหนึ่งเนาะนี่ กอนี้มีหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่มากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกกอหนึ่งนะคะแม่แม่ นี่กอนี้มีสองหน่อนะอันนี้ใหญ่แล้วนะนี่ มีสองหน่อนะคะเดี๋ยวแม่คอนจะสับไปแบ่งแบ่งกันเนาะแบ่งแบ่งกับอ่า ที่บ้านนะคะ บ้านคุณยายแล้วบ้านคุณย่าด้วยนะคะ บ้านยายกับบ้านย่านะคะเดี๋ยวไปแบ่งๆกันนะคะ สองบ้านนะคะอันนี้มีสองเนาะ สองหน่อนะคะเดี๋ยวเราจะสับนะคะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้หน่อไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกอนี้ก่อน ออกไหมออกหน่อไหมกอนี้ ไหนดูก่อนนะคะแม่แม่ มีบ่เนาะแม่แม่คะอุ้ยกำลังขึ้นเนาะกำลังขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กัน ไปดูฝั่งนี้กันนะคะแม่แม่ ฝั่งนี้ละอ้อนี่ไง อ่ามีแล้วมีแล้ว มีอีกแล้วหน่อหนึ่งนะคะนี่ หน่อใหญ่มากเลยนะคะเดี๋ยวไปดูอีกกอที่อ่า กอที่น้องอรทัยนะคะกินเนาะดึงดึงยอดนะคะดึงยอด นะดึงยอดอันนี้มีหน่อหนึ่งเนาะ กอนี้มีหน่อหนึ่งได้เยอะอยู่นะคะแม่แม่ ได้เยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวดูกอที่น้องอรทัยเขา อ่า คือบ่มีหรอคะแม่แม่ค่ะนี่ อันนี้ไม่มีไม่ออกหน่อเลยนะคะตั้งแต่น้องอรทัยบุกนะคะ ตั้งแต่ปล่อยน้องอรทัยบุกนะคะบุก กอไผ่นะคะโอ้ฝั่งนี้นะคะยุงเยอะค่ะแม่แม่ยุงเยอะ ไม่ออกเลยนะคะไม่ออกหน่อเลยนะคะนี่ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่ออกหน่อนะคะแม่แม่นี้ไม่ออกหน่อเลยนะคะ ไม่ออกหน่อให้เลยนะคะ เราไปฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปสับกัน สับหน่อไม้กันค่ะ สับหน่อไม้กันนะคะแม่แม่ นะ วันนี้บรรยากาศฝนนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าเลยนะคะเพิ่งเพิ่งหยุดนะคะตอนนี้เพิ่งหยุด อ่าพ่อเต๋น่าจะ ไม่ได้ทำงานแล้วแหละแม่แม่ พ่อเต๋น่าจะไม่ได้ทำงานแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปขุดไปสับฝั่งนู้นก่อนก่อนเนาะแม่แม่เพราะว่าฝั่งนู้นมันจะ อ่าขึ้นรกหน่อยนะคะรกรกรกกว่าทางนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสับกันด้านนี้เนาะ อ่าสับกันด้านนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแม่แม่ เห็นไหมเนาะเนี่ย ตรงนี้ก็กันเนาะแม่แม่ค่ะ อย่าล้มนะกล้อง <laughs> ไปกันค่ะ มากเลยนะ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วล่ะบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะแม่แม่ หน่อใหญ่มากเลยนี่นะคะ ใหญ่เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกอนี้กันต่อนะคะแม่แม่ ไปกอนี้กันต่อนะคะ กอนี้ก่อนนะคะ ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะนี่ ใส่ตะกร้านะคะแม่แม่ เดี๋ยวเอาหน่อนี้กันเนาะ เอาหน่อนี้กันก่อนนะคะ นี่ ได้แล้ว เรามาเอาหน่อใหญ่กันนะคะแม่แม่ มาเอาหน่อใหญ่กันค่ะอันนี้หน่อใหญ่นะคะ ฝั่งนู้นเราสับมาหมดแล้วนะคะแม่แม่เรามาเอาหน่อใหญ่กันเนาะ โอเคนะคะ อย่าล้มนะ ตากล้องอย่าล้มนะ สับลงไป ได้แล้ว ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ดูค่ะหน่อนี้ ใหญ่นะคะใหญ่มากเลยนะคะนี่ ใหญ่จริงๆนะคะ ได้มาแล้วนะคะหน่อไม้ สีหน่อใหญ่มากเลยนะคะนี่ สีหน่อใหญ่เลยนะคะนี่ โอ้โห นี่ได้ของไปฝากนะคะที่บ้าน มีหน่อไม้มี อ่าสับปะรดแล้วก็ แมงเนาะ ค่ะแล้วก็ลิ้นจี่นะคะแม่แม่ นี่คือของฝากไปให้คนที่บ้านนะคะ หน่อไม้ข้าวหลามด้วยนะคะข้าวหลามได้มาจากบ้านน้องนโมเมื่อเช้านะคะเอาไปให้เด็กๆกันนะคะไปให้เด็กๆทานกันนะคะแล้วจะมีอันนี้นะคะ อ่าสับปะรดแล้วก็ลิ้นจี่นะคะอันนี้ <laughs> ถุงนี้คือเป็นขวดนะคะแม่แม่ขวดพลาสติกนะคะเราจะเอาไปไว้ที่บ้านนะคะให้อ่าย่าขายนะคะ อ่าแล้วก็ <laughs> วันนี้จะเสื้อผ้าไปซักที่บ้านด้วยนะคะ ไปปั่นที่บ้านนะคะแม่ๆเพราะว่าที่นี่ไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ไปซักที่บ้านนะคะ ปั่นแห้งมาที่บ้านเรามาตากนะคะแม่ๆเพราะว่าวันนี้บรรยากาศฝนนะคะบรรยากาศฝนก็เลยทำให้ ซักผ้านะคะไม่ได้นะคะวันนี้ เราไปซักที่บ้านกันนะคะ ไปปั่นที่บ้านกันค่ะ สุดสวย สุดสวยเฝ้าบ้านนะลูกโอ้ยสุดสวยเฝ้าบ้านนะ เฝ้าบ้านนะลูกนะวันนี้ไหนขอเสียงอีกหน่อย เฝ้าบ้านนะลูกเดี๋ยวไปส่ง กับข้าวให้พี่ๆเขาก่อนนะคะไหนขอเสียงหวานๆหน่อย เออได้ค่ะได้ นี่พ่อเตยกำลังทำผลงานนะคะเดี๋ยวผลพ่อเตยทำผลงานตัวนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะแม่ๆไปส่งกับข้าวเด็กๆนะคะ
ดีครับ
โอ้โหดูค่ะสวัสดีครับเพื่อนว่า <laughs> เออ นี่บรรยากาศแบบทำงานไม่ได้นะคะแม่ฝนนะคะ ฝนปล่อยๆน่าจะทั้งวันนะน่าจะทั้งวัน นี่โอเคนะคะนี่ นี่ผลงาน อันนี้ชิ้นผลงานที่สี่ใช่ไหม
ครับ
อ่าเหลืออีกหนึ่งผลงานนะคะ นี่
อันนี้ก็ลูกสาวครับ
อันนี้ก็ผลงานลูกสาวนะคะ เมื่อสักครู่ก็เป็นผลงานของพ่อควานเย้
ตามออเดอร์สั่งครับ
นี่นะ
จากแม่เปิ้ลนะครับ
โอเคนะ เลยสวยนะคะ
วาดการ์ตูนครับ ผมอยากได้แบบนี้ครับผม
ช้าง ช้างการ์ตูนนะคะแม่แม่ช้างการ์ตูนนะคะ โอเคนะคะแม่แม่ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้จะให้ลูกสาวเฝ้าบ้านก่อนนะคะแม่แม่สัก อ่าไม่นานนะคะไม่นานนะเดี๋ยวก็จะรีบไปรีบกลับนะคะเพราะว่าบรรยากาศก็เป็นฟ้าเป็นฝนด้วยนะคะแม่แม่อ่าโอเคนะคะถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับ ครอบครัวเราด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆ บ๊ายบายแม่ๆด้วยบ๊ายบายแม่ๆด้วยลูก บ๊ายบายค่ะ